สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาร้องเพลงจัดให้ตามคำขอนะคะ กับบทเพลงขวัญเรียมนะคะอาเสียงอาจจะไม่ถึงเพราะว่าเสียงแหบนะจ๊ะแก้วเสียงพังเลย เอาออกไป <laughs> เรียมเหลือทนแล้วนั้น ขวัญ คงเรียม หวนคิดผิดแล้วคมคืน ฝืนใจเจียมเคยลมเลียม เลียบฟัง มาแต่หลัง ยังจำ คำที่ขวัญเคยพลอดเคยพรำทวนทุกคำยังเรียกยังรำเราร้องก้องอยู่ แววแววเจ้าหู
อีเวนเกิร์เต้นหายไปไหนวะ
ว่าขวัญชูเจ้า ยังคอย เรียมเหลือลืมแล้วนั้น ขวัญ คงงอย หวนคิดคิดแล้วยิ่งเศร้า เหงา ใจคอยอกเรียมคอยนึกหน่ายคิดถึงสายน้ำนอง กลอ
โอ้พอแล้วมั้ง
ง ที่เรียมเคยเที่ยวเคยท่อง เมื่อเราสองต่างว่ายต่างว่องลงไหลไม่เว้น เช้า สายบ่ายเย็น ขวัญ ลงเล่น กับเรียมไปแล้วบ๊ายบายไปกินเนื้อย่างกันนะจ๊ะ จุบเพียอะไร